งามหลายพี่น้องเอ้ยนะคะ เดี๋ยวแอดมินไลฟ์สดก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดมินจะ เนี่ยอะไร งามงามงามพี่น้อง สวัสดี50ท่านด้วยนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเลยนะคะอันนี้ก็คือบอลลูนนะคะ บอลลูนชมบอลลูนนะทุกคนโน่น น้องช้างน่ารักมากเลย ขอบคุณ50ล้านดวงใจด้วยนะคะ นี่ สวยงามนะคะ งานก็เริ่ม26ถึงวันที่4นะคะ <laughs> มันเข้ามาทักทายนะทุกคนค่ะน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยเนาะ ตาหักหลายนะเพื่อนเนี่ย บอลลูนบอลลูนเพื่อนหันมาทางพี่ละ สวยงามนะคะคน เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยน้องน่ารักมากเลยนี่โอ้โห83ท่านด้วย มาแอดมินขอ เป็นร้อยเลยนะคะกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปเลยกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ นี่ โอเคสวยงามจริงๆนะทุกคนเนาะ เนี่ย เหมือนเขา ยกงวงทักทายสวัสดีด้วยนะคะ <laughs> สวัสดี100กว่าท่านด้วยนี่เพื่อนๆเข้ามาเยอะแล้วนะทุกคนนะ100กว่าท่านแชร์ไปด้วยนะคะทุกคนแชร์ไปด้วย แชร์ไปเลยนะคะเนี่ย แชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นครั้งแรกมาชมพร้อมกันไปทั่วโลกเลยนะคะ เป็นรูปช้างเผือกนะคะ สวยจริงๆนะคะทุกคนเนี่ย ขอบคุณ100กว่าท่านด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะนี่ FC เขาจะไปแล้ว <laughs> โน่นโน่นโน่นเขาจะไปแล้วค่ะเขาจะไปแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็ต้องดึงไว้ใช่ไหมคะเอาดึงไว้ใช่ไหมคะเฮ้ย <laughs> ไอ้นี่ โอ้โหเป็นครั้งแรกนะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยนะคะโอ้ยเป็นตาหักลายพี่น้อง บอลลูนเขาต้องใช้ไฟนะทุกคนเห็นไหมคะ อือหือโอ้ย สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดี150ท่านด้วย มาดูพร้อมกันนะทุกคน ใกล้ไปไหม ใกล้ไปไหม โอ้โหใกล้ไปไหมคะ มา300เลยเพื่อนมาเลยเข้ามาดูเลยนะคะสุรินทร์มีครั้งแรกนะเนี่ย ถามผู้จัดดูแล้วว่ามาจัดสุรินทร์ครั้งแรกนะเนี่ย ถามดูแล้วนะ เอ้ย อ้าวนะคะทุกคน ดูนะคะ เนี่ยโอ้โห ใกล้ๆจับมือนะคะ เนี่ย สั่งหน่อยร้อยได้เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ช้างน้อยลอยได้นะคะทุกคน เพิ่นสิลงมาและเด้นะ ก็สิเก็บสั่งลอยได้ให้ฟังเด้อเป็นช็อตๆไปเนาะ นะคะทุกคนเนาะ เฮ้ยเนี่ย ขอบคุณ100กว่าท่านด้วยนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเลยนะคะเพื่อนกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ เป็นครั้งแรกของสุรินทร์นะคะ เอาหันมาแล้วหันมาแล้ว หันมาแล้วหันมาแล้ว เออ